ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่มารับชมช่องแจ็คสามชนผ่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ ที่สวนนะครับวันนี้อยู่ที่สวนนะครับก็อยู่ในช่วง ลมควันต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ลมควันต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับในช่วง เข้าสู่ฤดูกาลนะครับเริ่มต้นผลผลิตนะครับตอนนั้นตอนนี้กำลังเป็นดอกนะครับ ลมควันนะครับ ตามจริงต้องใส่น้ำส้มควันไม้นะครับในการ ฉีดพ่นนะครับบริเวณดอกของ มะม่วงหิมพานต์นะครับแต่ว่าของผมเหมือน ด้วยด้วยพื้นที่ที่มันหลายนะครับเฮาเฮาเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้ครับมันเมื่อยแรงครับก็เลยใช้วิธีการรมควันเอานะครับในช่วง เช้าๆนะครับ เพื่อบ่ให้เป็นการรบกวน พื้นที่รอบข้างนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ก็ถือว่ายังยังลมแห้งอยู่นะครับลมยังแห้งอยู่นี่อ่าตัวนี้เป็น กำลังกวาดลมควันนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้พื้นที่ของเฮานะครับเก็บเก็บมะม่วงหิมพานต์ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าใบนะครับมันทับกันหลายชั้นนะครับ เวลาเม็ดบักม่วงหิมพานต์นะครับมันร่วงลงมาสู่พื้น ก็สิเฮ็ดให้เฮาเก็บแล้วก็ พวกแมลงป่องนะครับแมงป่องจั่งซี้นะครับพวกอ่า สัตว์มีพิษนะครับสิอยู่ใต้ใบแล้วก็เฮ็ดให้เราเก็บยากแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายกับเรานำนะครับ ตอนนี้เป็นในแอดนะครับกลับมาจาก ชลบุรีนะครับแหมได้ได้มาซอยงานพอดีเลยเออเดี๋ยวได้คุยกัน ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปผมแรกๆก็สิเห็นเพิ่นอยู่นะครับในช่วงที่เฮ็ดคอกหมูหมูป่า น่าสิประมาณ สองปีแอดไปได้สองปีแล้วบ่แอด ไปได้สองปีเลยเนาะลบมานี่ สองปีอ๋ออยู่ที่สองปีนะครับลบมานี่ เป็นด้วยสถานการณ์โควิดนะครับเลยกลับมาอยู่บ้านชั่วคราวนะครับ หางานให้อายเราเฮ็ดนำครับ นิดๆหน่อยๆนะครับพอได้ จุนเจือกันไปซอยเหลือกันได้นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะฮะ บ่ว่าแต่ไผนะครับเพิ่นว่าเอ่อ คันว่ามีเหตุการณ์หยังที่บ่คิดฝันบ่คิดบ่ฝันขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่บ่ได้ตั้งหลักตั้งหยังก็ สิคิดฮอดบ้านก่อนนะครับเป็นอันดับแรก นะฮะแต่ก็ยังโชคดีนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนี่ก็สิมี พ่อแม่นี่มีมูลมังสังขยาถิ่มไว้หลายนะครับ มีพื้นที่มีไร่มีสวนมีนานะครับถิ่มไว้หลายนะครับก็กลับมาอยู่บ้านได้มาทำมาหากินอยู่ได้นะครับ แต่สำหรับผู้เพิ่นบ่มีนะครับโอ้ก็เป็นตาเหลือตนเพิ่นอยู่เดะครับงานก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็ข้าวน้ำก็ต้องซื้อนะครับ อ่า เรียกว่าอยู่ภาคอีสานนี่เป็นโชคดีอีหลีนะครับที่ที่เกิดมาบนแผ่นดินอีสานเรานะครับ พ่อแม่มีพื้นที่ที่นาให้ไว้นะครับ บ่จำเป็นต้องดิ้นรนหลายแรงปานใดนะครับที่ คันว่าเราเฮ็ดพื้นที่จัดสรรพื้นที่เราได้ดีนะครับ สามารถอยู่กินได้หนึ่งไร่ก็พอนะครับสำหรับผมนะในความคิดผมผมนะครับ หนึ่งไร่นะครับจัดเลี้ยงปศุสัตว์สักสองงานนะครับ ที่เหลือก็ปลูกผักปลูกหยังกินนะครับ แล้วรับจ้างนิดๆหน่อยๆก็อยู่ได้นะครับสำหรับ สำหรับความคิดของผมนะครับ แล้วมีโอกาสค่อยขยับขยายนะครับ เกษตรกรนี่บ่ได้เฮ็ดให้คนจนนะครับเฮ็ดให้คนพออยู่พอกินนะครับอยู่ได้นะครับ คันสิให้รวยเลยนะครับขับ Fortuner จั่งซั้นก็เป็นไปที่เป็นไปได้ยากนะครับ สิขับรถราคาคันเป็นล้านจั่งซี้เนี่ยเป็นไปได้ยากครับ มันก็สิ แนมอิหยังก็เกินโตนะครับ บ่แม่นว่าสิไปหลงตามกระแสนะครับว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนหนึ่งหยังซี้นะครับ หนึ่งไร่หนึ่งแสนนี่ผมถามว่าเฮ็ดนี่ได้ต้นทุนต้นทุนนี่ ลงทุนอิหยังนะครับสิได้คืนส่ำนั้นนะครับ คันว่าบ่ปลูกกัญชาบ่ปลูกกระท่อมนะครับ เพราะผมเฮ็ดมาเบิดแล้วนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็เฮ็ดมาเบิดแล้วนะครับหลังหลายๆคนที่เบิ่งคลิปของผมนะครับ บ่ได้ว่าสิเฮ็ดมานิดๆหน่อยๆเด้อครับผมเฮ็ดมานี่ นะฮะ ก็เริ่มมาจับทางแปรรูปผลผลิตอ่า บักม่วงหิมพานต์ได้นะครับแล้วก็ หมูป่านะครับนี่นะฮะ เป็นพืชหลักเลยนะครับ แต่พวกนี้ก็ต้องใช้พื้นที่หลายครับแต่ว่าหมูป่าใช้พื้นที่น้อยนะครับห่างไกลจากชุมชนยิ่งดีนะครับ แล้วคันมีโอกาสผมจะพาไปคุยนำแอดนะครับเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดงานซะก่อน เพิ่นพักสิได้คุยกันนะครับ นี่ก็รมควันนะครับนี่รมควันอยู่นี่นะฮะก็เอาเปลือกใบเพิ่นนี่รมควันนะครับแต่ว่าคันว่าผู้ใดขยันอีหลีนะครับก็เอาเปลือกไปหมักไว้ได้นะครับไปหมักเฮ็ด ปุ๋ยหมักนะครับเป็นพืชชิ้นดีเลยนะครับเป็นดินดินดีเลยนะครับตัวนี้ เฮ็ดให้พืชของเรานี่ งามนะครับบ่ต้องไปซื้อดินปลูกนะครับเราสามารถผสมดินปลูกเองได้ปรุงดินเองได้นะครับเรามี อ่าเรามีต้นทุนนะครับคือใบไม้นะครับ อาจสิมีใส่ซื้อห้ำนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็พวก อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม ก็สามารถขอได้ตามเกษตรอำเภอเฮานี่ครับ ไปขอเกษตรตำบลนะครับเอาบัตรประชาชนใบเดียวไปขอได้นะครับพอดหนึ่งพอดสองนะครับ สารปรับปรุงดินนะครับ สารหนึ่งพอดอนะครับมาเฮาก็มาขยายนะครับจุลินทรีย์ยังสิเฮาก็เฮ็ดเองขึ้นเองนะครับ สำหรับผู้ใดมักปลูกผักปลูกหยังนะครับ อ่ะครับวันนี้ผมเอาคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับจะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปให้กับผมนำครับ อ่าขอบคุณครับผม